ตัว ใสงามๆ <laughs> โอเคครับสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับ Saen Fishing นะครับก็วันนี้ก็ผมจะมาตกปลาทุกคนนะผมก็มาอยู่ในไม้ตะเกียบทุกคนนะไม้ตะเกียบเพราะว่าผมก็ไม่ได้ตกปลาทะเลมานะนานพอสมควรเลยทุกคนไม่ได้ตกปลาทะเลนะนานมากเลยทุกคนผมไม่ได้ตกปลาทะเลมาเป็นเดือนทุกคนเป็นเดือนก็เลยว่าอยากจะลองตกดูนะวันนี้รู้สึกว่าน้ำดีนะทุกคนน้ำดี ช่วงเวลานี้น้ำกำลังเต็มฝั่งเนาะผมชอบครับทุกคนตอนนี้ก็เวลาประมาณตี 3นะทุกคนเนาะตี 3ครับก็เลย อยากจะตกปลาอยากจะกินปลาทะเลทุกคน <laughs> ตรงนี้เขาเรียกว่าไม้เขาตะเกียบไม้ที่ผมมาประจำเนาะก็แค่ได้ปลาไอซากปลากระเบนนะทุกคนก็วันนี้ก็มาคนเดียวนะครับก็วันนี้ผมตกคันใหญ่ปลาใหญ่2คันนะทุกคนนะแล้วก็คันอีกคันนึงนะคันเล็กผมจะตกปลาเล็กก็สไตล์ของผมนะทุกคนเนาะก็ตกปลาใหญ่ด้วยตกปลาเล็กด้วยก็คันใหญ่ผมก็ปกติทุกคนผมใช้เหยื่อปลาทูนะทุกคนแล้วก็ไอ้คันเล็กผมก็ใช้เหยื่อกุ้งนะทุกคนนะโอเคทุกคนครับนี่ครับผมก็เอามา3คันนะฮะ10 ฟุตหมดเลยนะทุกคนคัน spinning ฮะแล้วก็คัน bait 10 ฟุตไอ้คันใหม่นะทุกคนโอเคทุกคนวันนี้ผมก็ใช้เหยื่อกุ้งนะฮะเหยื่อกุ้งเหยื่อปลาทูฮะ มีครบครับทุกคน นี่ฮะ ซื้อปลาทูมาครึ่งโลนะทุกคนแล้วก็ กุ้งก็มีหน่อยนะทุกคนนะ โอเคทุกคน ขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์ แล้วก็ตีเบ็ดกันเลยทุกคน โอเคทุกคนครับ ก็นี่ฮะปลาทูเหยื่อผมนะวันนี้ ปลาทูก็ตัวไม่ใหญ่นะตัว2 นิ้วได้มั้ง ก็ วันนี้ผมจะไม่ ตัดหัว จะไม่เอาก้างออกนะทุกคนเนาะ ไม้แรก ผมลองเกี่ยวทั้งตัวทุกคน นะครับวันนี้ก็ใช้ปลาทูเล็กแล้วกันทุกคนไม่ได้ตกนานวันนี้ก็ใช้เบ็ด เบอร์20นะ อันนี้เบอร์20ทุกคน เบ็ดเบอร์20ข้างหลังนี่เบ็ดเบอร์16นะทุกคน ผมก็ จะเกี่ยวทั้งตัวนะทุกคนนะผมจะไม่เอาก้างออกนะวันนี้ ลองดู โอเค ถ้าปลาทูตัวใหญ่นะผมจะเอาก้างออกนะทุกคนเอาก้างออกนะ วันนี้จะไม่ออกนะ จะลองใช้แบบไม่เอาก้างออกนะเกี่ยวทั้งตัว มาดูสิ จะเป็นยังไง นี่ครับผม เกี่ยวหัวเกี่ยวท้าย โอเค นี่ครับ โอเค เดี๋ยวคอนี้ตีเบ็ดกันนะฮะ ว้า เดี๋ยวนะ ผมว่าตียาก โอเค ตีได้ไม่ไกลหรอกทุกคนตีได้ใกล้ๆ โอเค มันมีร่องรอยมีคนมาตกปลานะ เขาเพิ่งกลับไปไม่นานแล้วทุกคนเพราะว่ามันรอย ยังเปียกอยู่เลยทุกคนยังเปียกอยู่ รอยแล่เหยื่อ ยังเป็นรอยใหม่ๆ โอเค วันนี้ ก็ต้องมาลุ้นกันนะฮะวันนี้ จะได้ปลาหรือเปล่า ผมว่า เนาะมั่นใจว่าต้องมีปลาทุกคน ไม่ว่าปลาอะไรนะ วันนี้พวกมา3คันเนี่ย ผมจะตกปลาใหญ่2คันนะแล้วก็ปลาเล็กคันหนึ่ง มันต้องมีปลากินนะทุกคนเข้าใจปะ ไม่ว่าปลาใหญ่กับปลาเล็ก ไม่ใช่ปลาเล็กกับปลาใหญ่ทุกคน ปลาเล็ก ตกง่ายทุกคนไม่ต้องเข้าใจปะ ปลาเล็กมันตกง่าย เราไม่ต้องซีเรียสมาก ปลาใหญ่มันต้องใช้เวลาเดี๋ยวนะ ใช้เวลาครับเราก็ ตก ระหว่างในการรอไป เราก็ต้องใช้คันเล็ก ตกปลาเล็กไปพลางๆ โอเคทุกคน ก็มาลุ้นกันนะฮะ2คันใหญ่ ตกปลาใหญ่ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเตรียม คันเล็ก คันเล็กผมนะ คันเล็กผมอะ ยาว10 ฟุตเท่ากันหมดเลยทุกคนเพราะว่าคันนั้นอะผมซื้อมาตกปลานิลเนาะแต่ว่าวันนี้ลงทะเลก็เอามาด้วย มาทดลอง โอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปเตรียมอุปกรณ์คันเล็กกันนะทุกคนเนาะ ตกปลาเล็กใช้เหยื่อกุ้ง โอเคครับ ตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์ครบแล้วนะฮะคันเล็กเนาะ ใช้เบ็ด2ตัวนะทุกคนนะชิงหน้าสองทางนะ ใช้เบ็ดเบอร์7นะครับแล้วก็ใส่หน้านะ ช็อกลิตเบอร์30เนาะ ลองดู ตกปลาใหญ่ใช้เวลานานนะทุกคนนะแต่ปลาเล็กมันก็ รอไม่นานแป๊บเดียวแหละ เดี๋ยวขอตีแล้วกันนะ หวังว่ามีตัวกินนะฮะ นี่คันยาวนะทุกคนนะยาว4 ฟุตเท่ากันหมดเลยนะ แต่ว่าคันนี้เวทเท่าไหร่นะ เวท เท่าไหร่ เวทเท่าไหร่นะ86นะทุกคน คันตกสปิวนะ <laughs> โอเคทุกคนลองตกปลาเล็กไม้แรกไป ตีสุดไปเลย โอเคแล้วก็รอ ให้มันลาก โอเคครับผม มาลุ้นกันนะฮะจะได้ปลาไหมวันนี้ ลงไปก็มีตอด ลงไปก็มีอาการทุกคนเห็นไหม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 เห็นคันไหม เห็นไปคันไหมทุกคนเห็นไหมเห็นไหม ลงไปก็มีอาการ ลักษณะอย่างนี้น่าจะปลาอีแป้นทุกคน น่าจะฝูงอีแป้นเนาะ <laughs> ไม้ตรงเนี้ยอีแป้นเยอะมาก บอกเลย โอ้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  เหมือนจะมีงานให้ทำนะเนี่ย มีตอดมีตอด อยู่ด้วยทุกคน หมายแรกโดนเลยทุกคน ปลาอะไรวะ <laughs> เห็นไหมผมบอกแล้วทุกคน ลักษณะนี้น่าจะอีกจุดไอ้นี่ปลาอีกข้างเหลืองทุกคน ตีไปปุ๊บกินปั๊บเลยเนาะโอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง ความสนุกผมว่าอยู่ตรงนี้ทุกคนเนาะอยู่ตรงนี้ตกปลาเล็กสนุกกว่า ปลาใหญ่ใช้เวลานาน นี่อุ้ยทุกคนไปโคนนี่ว่า เห็ดโคนตัวเบ้งเลย ว้าว นี่ฮะ โอ้สุดยอดไปเลยพี่น้อง โอ้ไปโคนครับเพื่อน โอ้ ดูสิครับ โอ้ไม่ได้มาทะเลนาน นี่ฮะทุกคนได้10 ตัวนะบอกเลยปลา โอ้เนี่ยได้10 ตัวนะผมว่าเหมาะเลยเนี่ย โอเคทุกคนตีไปใหม่นะฮะ เมื่อกี้นี้บอกเลยตีไปปุ๊บกินปั๊บเลยเนาะโอ้โหยังไวอ่ะทุกคน สุดยอดไปเลยครับ ไปหมายสอง มาดูกันนะฮะ จะได้อะไรเพิ่มครับ แต่ผมบอกว่าคันซีฟู้ดนะทุกคนมันได้เปรียบเนาะ ได้ระยะดี ไม่ว่าตกปลาเล็กปลาใหญ่ตกชายฝั่งเนาะยิ่งยาวยิ่งดีฮะทุกคน โอเคมาลุ้นกันนะฮะ เมื่อกี้เนี่ยตีแบบปุ๊บกินปั๊บเลยเนาะ ตอนนี้มาลุ้นกันนะฮะมันจะกินเพิ่มไหม โอเค มีอาการมีอาการ มีอาการ สำหรับผมนะปลาอะไรก็ได้ครับทุกคน ปลาอะไรก็ได้ขอให้ตกแล้วกินเถอะ ถ้าเราตกปลาใหญ่นะทุกคนใช้เวลานานเนาะแล้วก็ ตกปลาเล็ก ปลาอะไรวะเนี่ย สับป๊อก ป๊อก ไม่ป๊อกนะพี่ ไอ้สัก โยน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  ไหนวะ ยกแม่งแล้วกัน มานี่ เนี่ยเดี๋ยวตรงเนี้ย บาเลยวะเนี่ยหนักๆไอ้กาบวะ ไม่ เอาใส่เองทำไมวะเนี่ย โอ้เด็กของเรามา โอ้ เลิก โอ้ได้อยู่ ไอ้มง ก็มงพร้าวตัวเล็กๆโอ้ติดใส่เอ็นเรามาด้วย <laughs> โอ้ใส่สวยอยู่ เอาตะขอพี่ อ๋อมีใช่ไหม
มึงนั่นแหละห้องไก่อะ
<laughs> ตะขอผมสั้น โดนห้องใหญ่แล้ว เมยเบนเลย
จ้า
สากเหรอ
เห็นแล้วนั่งดูสองรอบแล้ว นี่เลย
น่าจะตัวใหญ่อยู่เนี่ย
หันก็มาย้ายไปเข้าอีกนะหันเข้ามานี่ นี่อันนี้นะ
อ๋อไอ้สัก
การเรื่องอะไรวะเฮ้ยตกเลย
กระโพงอ๋อ
เอาผม เดี๋ยวใจเย็น
นี่
อย่าลากอย่าลาก ไอ้คุดใหญ่คุดใหญ่
ไอ้คุดเหรอ
ไอ้คุดใหญ่
อ้าว แดกเยอะ
ปลาอะไรเนี่ย
ไอ้คุด
ไอ้คุดใหญ่เนี่ย พี่ระวังขาด
เฮ้ยเดี๋ยวผ่านซ้าย ผ่านซ้ายได้
โอเคไปข้างล่าง โอ้ยตัวสวยจริง แต่คุดตัวโคตรใหญ่
โอ้ระดับลงมาล่างเลย เฮ้ยไม่ใช่
ไอ้คุดเหรอไม่ใช่เลย
กูด
สี่กูดสี่กูด
สี่คูด ไอ้สี่คูด
สวย โอ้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 สู้สู้มันสู้ ปลาอะไรวะ สู้ดี สู้ดีเหลือเกินอะไรวะ โอ้ปลาทรายเนี่ย ใช่ใช่ปลาทราย เนี่ยปลาเนี่ยทำเหยื่อได้ตกปลากระเบน ปลากระเบนชอบกินทำเหยื่อแบบเนี้ย ถ้าตกปลาทรายนะใช้เบ็ดแค่นี้พอเบอร์5เพราะปากมันเล็ก ลากเข้าไปเลย เข้าไปในรูเลยไป อุ้ย ไม่อยู่ ตัว ใสงามๆ <laughs> เนี่ยปลาทะเลในรอบรายเดือนเนี่ย เพิ่งมาได้ตกในปลาทะเลเนี่ย ประเดิมตัวหนึ่งก็โอเคอยู่ โอ้กลับบ้านดีกว่าจ้า เช้ามาปลาก็ไม่กินเลย เงียบกริบ เบาวิวเลย